น้ำนี่เจ้าบ่แซ่บบ่ บ่จอยเดี๋ยวนี้
คักแล้วแนวนี้
กินน้ำนี่ซะ
มันบ่หมดได้ คันเจ้าบ่กิน
เอิ้นจนข่อยสิไห้บ่จอย
เผ็ดอำลำ
คืออยู่ ทางนี้ก็คือนี่
คือหยัง
โอ้ เนาะ ช่างเฮ็ด
นั่งน้ำ
ปั๊บ นี่นะ นั่งกินนี่ นั่งใกล้เกิ่งนี่
บังกล้องตัวเอง ได้เลย
เนาะ ใส่ตัวนี้เลย
มาแม่บ่าวลาว
เอาโลดได้
อย่าบัดไห้ได้ เอิ้นไปเอิ้นมาบ่กินไห้ครับ
เอาว่ากินแล้วอันนี้บ่ยากดอก บ่าวลาวกินแล้ว
ขึ้นเนาะ ขึ้นกว่าเก่าเนาะ
เอากินกิน เอา สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคน
โอ้ย
สบายดี บ่าวลาว กินข้าวนำกันบ่าวลาว
เอา
บ่าวมด
มาเลยแม่
เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ
มา มายาวๆ
เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันวงสิแตกบ่ระหว่างเวลากินข้าวนี่
ไผเฮ็ด อ้ายเกิ่งบ่ โอ้ย
ว่าบ่เนาะ
อ้ายเกิ่ง
วงสิแตกบ่ โอ้ กับข้าวเฮ้ย
กับข้าว
บ่ว่า
แจ่ว แจ่วเพี้ยอีกต่างหาก
แจ่วจำเองนี่ แจ่วเพี้ย เอาบ่เพื่อไปพุ่นมันอยู่ได้
ตัดคลิปก่อน ตัดคลิปก่อน
บ่แม่นบ่ได้ถือข้าวแล้วบ่กล้ากินบ่จักอันนี้นะ
เอาแม่ บ่หมดนี่
เอา กินกิน
เศร้าได้คนบ่ได้ถือข้าวนี่เศร้าเด้ อย่าไปเอิ้นได้คนบ่ได้ถือข้าวนี่
กินก่อน กินก่อน
เอาจ้ะ กินกิน
แซ่บบ่อ้ายเกิ่ง
แซ่บ
ปับมันคลิปเลยบอกยัง
อ๋อ ครับมันคลิปบ่
แซ่บเพิ่นว่า หักแจ่วนี่แหละบ่เข้ากันนี่
แจ่วขมเนาะ
บ่ยอมให้เมียกินอีกบ่ปลา มันบ่เก็บไว้ ไว้ให้ลูก
ปลาหางแดงบ่
เพราะว่าปลาเซ่เราบ่ให้กิน
มันจะกินได้ละมั้งนางลอยนี่เนาะ
ปลาอันบัดหอยบัดกระปูกระปียังกินเบิด
นี่ปลานี่ให้กิน
ได้ ได้ เพราะว่าเก็บไว้ลูกเรากิน
โอ้ย ปลามันยังเป็น
เนาะ
มันปลาขาว
บ่ให้ลูกก็ให้เมียแหละ
ปลาเซ่กินบ่ได้ดอก
เอาแล้วไปตำแจ่วใหม่จ้ะ
หาแจ่ว เออ วันนี้ได้กินข้าวกับอ้ายเกิ่งซะเนาะ มาสวบขาบ่หมอนี่
วันแรกเนี่ย
ตั้งแต่เจ้ามาอยู่นี่ไม่ได้กินกับเราบ่
กิน กิน กินอยู่ กินอยู่เทื่อหนึ่ง กินแต่เพิ่นกินบ่หลายดอก กินนำคำสองคำแล้วก็ยานะ เราอิ่มแล้วเราอะ
มานะแม่เฮียบอด
เครียดบ่จัก
เออ หลายไห้ยังบ่จัก
คนบ่ได้ถือข้าวยันเครียดเยอะนี่เว้าให้
มานะแม่
บ่าวจอยถือมาเป็นตีบ
ก็บ่ได้ถือ
บ่ได้ถืออีกอันนี้ก็ดี ว่ายาแม่ซะ ไปบ่ถือข้าวถือน้ำ
ไปเฮ็ดหยังไงเกิ่ง ตับเจียว
เออ เราบ่โอเคเด้แจ่วแบบนี้ มันเป็นแจ่วจามเอ็นเนาะ
เราบ่กินแจ่วคือเฮา เฮาแบบง่ายๆกินได้เบิด ถ้าอยู่ป่านี่มันบ่มีเลือดเราปิ้งแบบนี้กะ
บ่คืออันปลาดุกปลาคอเลยเนาะ
คือปลาดุกปลาคอ
มันสุก มันสุกไวปลานี่ มันแห้งแล้วมันก็สุกแล้ว
ปลาเขาเลี้ยง เราคิดว่าปลาเขาเลี้ยงเว้ย เลี้ยงแล้วก็ย่อขึ้นแต่จะลงมา
เลี้ยงแล้วอยู่น้ำเซ
มันมันเหรอวะ ปลาข่อยเอามามันสิมันเหรอบ่
อันนี้มันบ่ ปลานี่มันบ่
มันแล้วปิ้งสวด
อ๋อ
เนี่ยปลาเราไปหาตึกน้ำหนองน้ำห้องน้ำหยังมันบ่อย่างมันเนาะ
ปลาเราไปตึกมันก็ขึ้นแต่เชคือกันนะ เราอยากให้เมียเรากิน
มันสิยากดอก
อยากกินหยังนี่ พากันอยากกินหยัง ถามเบิดทุกคนนั่นแหละ พากันอยากกินหยัง มามื้อหน้าบ่าวลาวสิซื้อมาเลี้ยง
ว่าถามเบิดทุกคนว่าข้อยมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นอยู่บ่นี่
อันนี้จักมาทางใด
ฮะ
จุบ่าวลาวจนลืมแหละ มาที่จนถามว่าเจ้าน่ะชื่อช่องหยังวะ เพิ่นบอก โอ้ บ่าวบอสนะซั่น ก็เลยจำได้
อยากกินหยังไปก่อน เราถามก็
จักแล้ว ผมก็จัก
มันแซ่บชิ้นบ่ เคยกินหยัง กินหมูกระทะบ่
แล้วแต่เรา
อ้าว ถามเลย หลายคู่หลายคน
ถามแม่ครับ
เออ แนวใดก็ได้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แนวใดก็ได้ เอาใส่กันเลยบ่น่ะ
ใส่กันเลย
บ่บอดมาได้ไหม
มันมี
มันมีพริก
คันข้อยบ่กินน้ำนี่ เจ้าบ่แซ่บบ่ บ่จ้อยเดี๋ยวนี้
คักแล้วแนวนี้
กินน้ำนี่ซะ
มันบ่หมดได้กันจะบ่กิน
เอิ้นจนข้อยสิไห้บ่จ้อย
เผ็ดอำลำ
คืออยู่
อันนี้ก็คือนี่
คือหยัง
โอ้ เนาะ ช่างเฮ็ด
นั่งน้ำ
ปั๊บ
นี่นะ นั่งกินนี่ นั่งใกล้เกินนี่
บังกล้องตัวเอง ได้ไหม
เอาใส่นี่เลย
มาแม่บ่าวลาว
เอาโลดได้
อย่าบัดไห้ได้ เอิ้นไปเอิ้นมาบ่กินไห้ครับ
เอาว่ากินแล้วอันนี้บ่ยากแล้ว บ่าวลาวกินแล้ว
ขึ้นเนาะ ขึ้นกว่าเก่าเนาะ
เอายังบ่เบิดซะบ่
มาเด้อกินข้าว
จงไว้ให้ลูกเมียเด้อนะตัวนี้
เออ ไว้ให้ลูกกับเมีย
เมียกินได้อยู่บ่
มันมีอยู่ เจ้ายังบ่ได้กิน
เอาไว้ให้ลูกเมียเจ้าปิ้งนะ เอาไว้เต็มกระ
เออ เอาไว้ให้เมีย ตัวนี้ไว้ให้เมียซะ ไว้ให้ลูกให้เมียซะ
มันหลายกิน
นี่พาดอันนี้ก่อนก็ได้นี่ แล้วก็กินข้าวฮะ
เจ้าอย่างไรมันตกน้ำมากครับ
ปลากระบอกมันกินได้
ได้บ่
กินได้
ไอ้เกิ่งไม่ได้ยันเลย
ปลากระบอก
บ่ เมื่อกี้นี่เราก็ให้ถ้าถามชาวไร่ก่อนนะว่าทำชาวไร่มากิน ข่อยก็บ่กล้ากินหรอก
โอ้ย มาถาม
โอ้ย
คันผิดมาก็โดนข่อยบ่
เราได้หลายเดือนแล้วเนาะ กินฮอด
หมดยามผิด
เรากินเบิดทุกอย่างเนี่ยเนาะ
คะแนนแนวอยาก
มาแล้ว มาแล้ว
รถไหม้บ่ ฮะ
รถ
ไหม้มาบ่
ຟັງດີໆວ່າ
ເໜີ
ໄມ້
ເປັນໄໝ?
ເອີ
ມາແລ້ວໄປໄດ້
ແມ່ນບໍ່ວະ?
ແມ່ນ ຄັນຄິດເລີຍ.
ເອີ ເຂົາລົງຫັ້ນແຫຼະ.
ສ້າງລາຍທ່ານເນາະ.
ເຂົາເອົາລົງຫັ້ນແລ້ວ.
ຍາວເຂົ້າມາ ຕິດລົງໄປກ່ອນ.
ພໍດີເລີຍ ເຕີມພະລັງ.
ວ່າຢາກກິນຫຍັງ
ບອກນັ້ນໄດ້ ຂ້ອຍຖາມແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມີສິດ
ໄປແບກໄມ້ <laughs> ເວົ້າກັບບ້າມາບອດເນາະ.
ຖາມແລ້ວເນາະ ເຮົາອອກຄວາມຄິດເຫັນບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ອອກແລ້ວ.
ຢ້ານວ່າເຈົ້າຍັງຄາໄປຫາສາວໃບບໍ່ເທີດ?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢ່າໄປແລ້ວແຮງ.
ຢ່າແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ຢ່າຈັກມື້ແລ້ວ.
ມັນອັນ ແລ້ວພາລະກິດແລ້ວ.
ອໍ ຄືວ່າປະທະເດືອດມື້ວານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືວ່າປະທະເດືອດ ເປັນໄງຍັງປະທະ?
ໄອ້ເທີດ ລາວບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າເຮືອນ.
ບໍ່? ໃຜກໍບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າເບິດທຸກຄົນບໍ່?
ໄມ້ມາສົ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເດືອດຂະໜາດເນາະ.
ເດືອດຂະໜາດ.
ເດືອດໄວຈົນຈັບ
ໃຫ້ມາໃຫ້ເຂົ້າເຮືອນເລີຍ.
ແລ້ວເຮົາຊິໄປຊ່ອຍເຮັດຫຍັງ? ຄົນບໍ່ຕ້ອງການຄວາມຊ່ອຍເຫຼືອເນາະ.
ລາວພໍແລ້ວບໍ່?
ລາວພໍແລ້ວ. ຫຼືວ່າລາວອັນບໍ່ສຳບາຍ ຫງຸດຫງິດກໍມີມື້ນະເນາະ.
ຈັ່ງວ່ານະ
ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ເຫດຜົນຢູ່ເລີຍ.
FC ເພິ່ນຖາມກັນເຂົ້າມາ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ສ້າງຄອນຕອກຄອນເທັນໃຫ້ລາວເຮັດນະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ເລື່ອງຈິງບໍ່?
ຊິໄປໃຫ້ເຮັດເອົາເຮັດຫຍັງ?
ບໍ່ FC ເພິ່ນຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາຢູ່ເດ້. ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ເລື່ອງຈິງເນາະ.
ເລື່ອງຈິງເລີຍ.
ເລື່ອງຈິງຜ່ານຈໍໂລດ.
ລາວເວົ້າໃນຄລິບໄປນະ.
ໃນຄລິບອ້າຍນ້ອຍ.
ອ້າຍນ້ອຍໄປຖ່າຍລາວ.
ດຽວນີ້ນະ ກຳລັງຫາເຫດຜົນຢູ່ ອ້າຍເທີດເຮັດແບບນັ້ນເພື່ອຫຍັງຫັ້ນນະ. ອ້າຍນ້ອຍກຳລັງໄປສືບຢູ່. ແຕ່ມື້ຂ້ອຍກໍຍັງຊິໄປຖາມຢູ່ເດ້ນີ້ <laughs> ບໍ່ໄປຫາເຫດຜົນນະ.
ຍັງໄປຖາມອ້າຍເທີດບໍ່?
ແມ່ນ ທີມງານຮູ້ກ່ອນຊິໄປຖາມ. <laughs> ເປັນແນວໃດແທ້ເນາະ. ເຄັມແທ້.
ອ້າຍມັນເກິ່ງໃສ່ເພີ່ມເກືອອີກເດ້ ຕຳບັກພິກກິນ.
ແຈ່ວເຄັມບາດນີ້.
ຮຸບເກືອໃຫ້ກໍ ບໍ່ ພໍດີ
ພໍດີເຄັມບໍ່?
ຫຼອຍເອີຍ ມາເອົາເດີ ປີ້ງປານີ້ໄປກິນເດີ ເຂົ້າເດີ.
ບໍ່ຈ່ອຍນ້ຳຕາຍ້ອຍແລ້ວເຈົ້າ.
ເຜັດເດ້.
ເຮົາອັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບນ້ອງລອຍຊ້ຳນີ້ ກິນເຂົ້າອີ່ມຊິໄປຄຸຍກັບນ້ອງລອຍກັນຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ.
ເຮົາກໍຊິໄປແບກໄມ້ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ.
ໄວໆໄດ໋ ກິນໄວໆໄດ໋.
ໄວແລ້ວ.
ຂ້ອຍຖ້າເຈົ້າຢູ່ເດ້ ດຽວນີ້ໄປແບກໄມ້ນີ້.
ລາວອັນ
ໄມ້ມາແລ້ວເນາະ.
ລາວເກັບແຮງໄວ້ ລາວເກັບແຮງໄວ້ແບກໄມ້ ແລ້ວຂ້ອຍເລີຍສັ່ງໃຫ້ລາວປີ້ງປາເດີ ຍັງມີແຮງເພີ່ມກັນ. ດຽວຈະໄປອັນ ຍໍຊ່ອຍຢູ່ດອກ ຈັກແຜ່ນຈັກໃດໃຫ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຢາກຍໍຜູ້ດຽວບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່.
ບໍ່ປະຕິເສດ.
ຍໍໂລດຕິ.
ຍໍໂລດ ດີໃຈ.
ຢ່າວ່າຈະຍໍ ຈະຍໍ ຂ້ອຍຊິໄວ້ຍໍຜູ້ດຽວ.
ມັນໜັກ
ແມ່ນບໍ່ອ້າຍເກິ່ງ?
ວ່າບໍ່
ບ່າວຈ້ອຍນີ້ໄດ້ແບກພາບແບບສີ່ແຜ່ນເລີຍເດີ ບ່າວຈ້ອຍເດີ.
ມືຂວາໃຫ້ອ້າຍເກິ່ງ ແລ້ວວ່າແຕ່ຮູ້ລາວບໍ່ເວົ້ານະວ່າ
ໃຊ່
ນີ້ ຂ້ອຍເຫັນລາວແບກມັນນັ້ນ
ສີ່ແຜ່ນ
ຄົນດຽວສີ່ແຜ່ນ.
ອໍ ເທີ
ແມ່ນບໍ່ອ້າຍເກິ່ງ?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້
ຄົນລະ 10 ແຜ່ນ ແຕ່ມັນນ້ອຍແລ້ວລະ.
ມັນຂະໜາດປາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ມາທັບນ້ອງເລີຍ.
ໃຫ້ລາວຍ່າງເບິ່ງກັນຍັງແລ້ວເນາະ.
ນີ້ເຂົ້າອ້າຍເກິ່ງກິນໂລດ.
ກິນແລ້ວນະ.
ປານີ້
ຢາກຊຸບຫາງຊຸບມືກິນເລີຍ.
ອໍ
ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ຂີ້ມັນປາ.
ອ້າຍເກິ່ງຢາ
ຂີ້ມັນຊິປີ້ງ ຖ້າຂີ້ມັນ ມັນຊິຂົມເນາະ.
ມາເດີທາງນັ້ນ.
ລຳໆເດ້.
ແຊບໆ ແຊບໆ.
ມາ ມາ ມາ.
ປີ້ງປາຍັງບັກຫຼາຍ.
ບໍ່ວ່າອ້າຍເກິ່ງໄປຫາປາໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດນີ້ຕິ.
ໄດ້ດີ.
ປາບ່າວອັນ ບ່າວວຽງ
ລາວປ້ຳຄົວປາໄດ້ທີ່ວ່າສຽງດັງເມື່ອກີ້ນີ້ນະ. ເອີ ໄປໃຫ້ລາວໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນທຸບຫົວປາບໍ່?
ລາວທຸບຫົວປາ.
ເອົາຂອງເອົາປາເປັນໄວ້ລາວ ແລ້ວກໍທຸບເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ມັນດີ
ຕີຕຸ່ມ
ໆ ຕຶ້ມເຂົ້າລາວເຮັດ ນຳຢູ່ວຽກຢາ.
ວ່າຢູ່ປາ
ກ້າງຫຼາຍດີປາ.
ກ້າງແง้ມເນາະ.
ຊື້ຢູ່ໃສນີ້ນະ?
ມັນກໍຕຶກຈະລຸງນຳທາງ.
ກ້ວຍຫັ້ນເດ້ ເຂົາຂາຍກ້ວຍນະ ຂາຍກ້ວຍຈີນ.
ຈະພໍມັນມີແຕ່ປາບ້ານເຮົາ.
ວານນີ້ແຮງຫຼາຍເນາະ ວານນີ້ເນາະ. ຂາມາໂດນເຮົາບໍ່ໄດ້.
ລາບກໍເປັນນະປາ.
ຂາເມືອກໍຊື້ເອົາ.
ລາບເຫັດສົ້ມ.
ກ້ອຍກໍໄດ້.
ເຫັດສົ້ມໄປຈັ່ງຊີ້ຄັກ.
ຂາເມືອກໍຊື້ເອົາ.
ເຫັດສົ້ມມັນແຊບ. ເຊົາໄດ້
ສະແດງວ່າປາແຕ່ວານນີ້ເຫັນວ່າເລີຍນະ.
ຈະໄປເຫັນຫຍັງ?
ແລ້ວ
ປາກະບອກນະ.
ຊື້ມາ
ຄືວ່າມື້ວານ
ຊື້ປາປາກແລ້ວມາລາບກິນ.
ຍອມຊິລຸງກໍເຕັ້ນເດ້ງໆ ຄັນ
ເອີ ຊື້ມາກໍໄດ້ ຄັນມັນສົດເດ້ ເອົາມາເຮັດສົ້ມປາ ເຮັດເປັນໂຕກໍຄັກ.
ອັນນີ້ນາງລອຍ ອັນປາກະບອກເນາະ.
ໄມ້ເມືອ
ປາກະບອກກັບປາ
ເອົາລົງເບິດເລີຍເດ້.
ປາກະບອກກັບປານະ.
ເອົາມາຈະໄປໃຫ້ນາງລອຍກິນນີ້.
ກິນໄດ້ ຊິເປັນໄດ້
ໄດ້ ວ່າຈະໄປໃຫ້ກິນນີ້ ຄືຊິບໍລິການນະ ແຕ່ວ່າ
ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ກໍຍອມຄືກັນນະ.
ກິນໄດ້ ແຕ່ນອກຈາກນາງບໍ່ຢາກກິນ ຊິວ່ານາງກິນບໍ່ໄດ້.
ຖ້າຖາມ
ດຽວວ່າປາຕົວນ້ອຍແລ້ວບໍ່ຢາກບໍ່?
ຢາກຕົວໃຫຍ່ດິ.
ຂົມຂີ້ມັນຕິ.
ມັນຂະໜາດເນາະ.
โอเคพี่น้องเอ้ย จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นขนไม้ก่อน จบแล้ว เห็นบ่าวเวียงกินคือกินจิบๆ จับๆ คือบ่แซ่บเลยนะ เขินบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่ได้เขิน
อยากอายบ่หรือว่าจั่งใด
กินแบบนี้เนาะ
อ๋อ
กินแบบนี้แหละ
ข้อยแฮงคำน้อยแฮง
คำว่าอันแบบลาบจอกลาบซี้นมันหยังมื้อหน้ามื้อใน หรือว่าหมูกระตอกกระทะก็สิเฮ็ดที่คำใหญ่ๆ ให้ FC เบิ่งอยู่
อยากกินหมูกระทะบ่
โย อยากนะ
กินอยู่ฮ้านบ่หรือกินอยู่นี้
เอาเลย
อยู่ไสก็ได้เนาะ บ่จ้อยเนาะ
แล้วแต่
เออ
แล้วแต่
แล้วแต่บ่าวลาว
หมูกระทะก็มื้อหน้ามื้อในพู้นแหละ กินอยู่นี่ก็ได้
เอาก็นี่บ่าวลาวถามว่า อยากกินหยังบ่ มื้อหน้าสิเลี้ยงมาเนาะ เฮาก็เลยเว้า
เสนอไปนั่นบ่
เสนอไปนะ บ่เห็นแล้ว ถ้าเพิ่นเว้ามาเลย
แม่น
กินหมูกระทะ คันสิกินอยู่นี่มันบัดยากเตาเนาะ บ่มีเตาพี่น้องเอ้ย
ยากแล้ว มาอูดนางดอยแล้วกินหมูบ่ได้อีกบ่แฮง
แม่นๆๆ
เป็นวินเนาะ
แม่นนั่นแหละ ลืม
บ่ได้ บ่ได้
ผิดแล้วเนาะ
ลืมไป กินหมูบ่ได้ นางลอย และกินก็บ่ได้อีก
กิน
ย่านพิษ
แต่คำว่าเป็นงานเป็นหยัง คำว่าสายพานกับคำเขาขาหมูนี่แม่นบ่ได้เด้อเขาบอก
ผิดบ่
ผิดเด้พวก
ผิดนั่นแหละ
มีมนต์เอาก้างลงบ่ ก้างคาคอได้เดี๋ยวนะ
บ่มีได้
เขียนด้วย
ไผก้างคาคอไผ เดี๋ยวนี้ กินมากินนี่ก้างคาคอเลย
คาคอแล้ว
เขียนด้วยนะ
เขียนด้วยมาได้
ว่าบอสหิวข้าวแห้งแล้วค่ะแนวนี้
ยังคือเก่า
แค่บ่ลงเลยบ่จ้อยลุกเนาะ
บ่ มันปัก
บ่ ข้าวเหนียวนี่เอ้า
โอ้
เกินใหญ่ๆ
แม่น
อันนี้เคล็ดบ่นี่ อันนั้นม้วนถ้วยนี่ เป็นเคล็ดลับบ่
โอ้ แป้งแล้วจังจ้ำ จังหวะเนาะ แป้งแล้วละจ้ำ
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ หลังจากที่ไปสั่งไม้ก็ไม้เขาก็มาส่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังขนเข้ามาเนาะ ทางอ้ายช่างมูดกับเมียเพิ่นกำลังขนเข้ามาเนาะ ส่วนอ้ายเกิ่งกำลังสิมาคือกันเนาะ แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดีแดดขนาดเลย <coughs> มีแต่ไม้นะบ่ เออ สังกะสีนำเนาะ คันบ่พอนี่ก็บ่จักแนวสิบายแล้วเฮาก็ดีเนาะ พอก็สิให้จบส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ้าอย่าลืมตอกเอาแป้นสองแผ่นน่ะไปนำเด้อ ให้ลาวไปกบโลด เอาไปแอ้ม โดยเอาไปแอ้มนำกันโลด ย้านมันบ่พอนะ
ไม้นี่มัน
จักสิพอบ่พอ
2 เมตรบ่
4 เมตร
4 เมตรบ่
โอ้ย บ่ว่าสิเอาสามเลย อย่าเอาแฮงขาเอาได้ เอาซ้ำเอาได้เด้ ไม้ยางเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ มีแต่ไม้ยาง
ไม้นี่ 3 เมตร ให้เห็นเขาได้แบกอยู่เข่งๆ อย่างเงี้ย
สามบ่ ว่า
กะว่านะ
สี่ โอ้ย เจ้านี่ ไม้เขา 4 เมตร มันจะไปว่า 3 เมตรเนี่ยได้อีก แต่ว่าหินทรายนะเพิ่นขนเข้าไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ เหลือแป้นในนี้สองแผ่น เอาเลยบอกว่าเอาแป้นในนี้นำเด้อว่า ตอกเอาแป้นในนี้นำเนาะ มื้อนี้นะสิบ่ได้แอ้มดอก มีแต่สิกบเนาะ เราก็สิกบมาแหละมื้อนี้นะ มื้อนี้สิได้กบ ที่แรกว่ามื้อนี้ให้เพิ่นขึ้นเฮ็ดตอกสังกะสีมันแล้วมื้อนี้ เราสิได้กบแป้นแล้ววะ ฮ้อนแดด ได้หาเข้าห่มก่อน อันนี้ก็เข้าสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ กาขอบุญขอบคุณเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีทางอันต่างประเทศเนาะ แม่นางน้อย วรรณบัวทอง และก็พ่ออารมณ์ วรรณบัวทองเนาะ ที่ว่าสมทบซื้อไม้เข้ามาก่อนหน้านี้ ในรอบนี้หรือว่างวดนี้หั้นนะเนาะ ส่วนว่าผู้ใหญ่ใจดีคือเอื้อยตุ๊กตาเนาะ กับอ้ายแอก็เพิ่นสมทบมาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ จำนวน 2,100,000 กีบ แต่ก็ถ้าเบิ่งเนาะ เฮาก็สิได้เอาไป เอามาซ่อยเหลือเขาคือเก่าหั้นแหละเนาะ น่าสิต่อเติมออกมา หรือว่าต่อกระเถิบออกมา อิหยังประมาณนี้เนาะ เอาไว้ซื้อไม้ซื้อสังกะสีหั้นแหละเนาะ ถ้าเบิ่ง ถ้าถามช่างเพิ่นก่อนตัวนี้ ຊ່າງຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຊິໃຫ້ຕໍ່ກະເທີບອອກມາໃຫ້ເຂົາອີກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່າງກໍຊິມີຄວາມຄິດເຫັນວ່າເພິ່ນຈະເອົາເທົ່າໃດຈັ່ງໃດຫັ້ນນະເນາະ ແບບເຮັດໃຫ້ມັນດີແດ່ຫັ້ນນະ. ສັງກະສີກໍຊິເອົາອອກມາອີກປະມານສັກ <coughs> 9 ຟຸດ ຫຼື 10 ຟຸດນີ້ນະ ບໍ່ຕ້ອງຍາວຫຼາຍຫັ້ນນະເນາະ. ເດ້ ບ່າວຈ່ອຍຊິໄປຊ່ອຍເນາະ ບ່າວຈ່ອຍຊິໄປຊ່ອຍຍົກເລີຍ. ບໍ່ຮ້ອນ ບໍ່ຮ້ອນ.
ລາວຂະຫຍັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວດີໃຈເນາະ ລາວໄດ້ຂອງ.
ເຂົ້າຕາລາງໂລດ ກັນເດັກນ້ອຍເຕະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິໄປເບິ່ງນາງລອຍຕໍ່ເນາະ ວ່າເຮັດອີ່ສັງກິນຢູ່ໃນຄົວນະ ຕຳປົກເປັກປົກເປັກຢູ່.
ตำอีหยังอีกอะนะ ตำแจ่วบักพริก
กินข้าวสามสี่ห้าคำ ขี้บ่เมื่อ
บ่มี
แจ่วพริกก่อนบ่แซ่บ
บ่มีแจ่วบักพริก
มีบักพริกอยู่สองตอน สองอันนั้น
ควันแท้ แพมเพิร์สลูกนี่ทิ่มแล้วบ่น่ะ บ่ว่าจะมาอ่อยไฟบ่
ถิ่มแล้ว ถิ่มแล้ว คนเอาเบิดแล้วบ่
บ่เบิดง่ายดอก เพราะละคนผู้เดียว 30 แผ่น นางลอยไปซอยผัวบ่